สวัสดีครับวันนี้บริษัท เอช เอ็ม Motor นะครับวันนี้มีสินค้ามานำเสนอครับเป็น เอส ที ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี นะครับแหม่ลิ้นพันไปหน่อยนะครับ รถตัวนี้นะครับ เป็นสามล้อเครื่องนะครับ สี่เกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับเป็นเครื่องสูบนอนนะครับ คบูนะครับแต่น้ำมันด้วยคบูนะครับ ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับแม่ค้านะครับไปขายของตามตลาดนัดนะครับหรือว่าบรรทุกของเข้านาเข้าไร่นะครับ ปุ๋ยข้าวข้าวปลูกอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับมีหม้อน้ำนะครับ เป็นเครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีหม้อน้ำนะครับ กระบะนะครับเปิดได้สามด้านนะครับผม นี่นะครับ คันนี้นะครับเป็นรถมือหนึ่งนะครับแต่เป็นรถที่เอากลับจาก โชว์ตามห้างนะครับรถคันนี้ยังไม่ได้วิ่งบนถนนเลยนะครับแค่ขับ ในห้างขึ้นลงแล้วก็ไปโชว์แค่นี้นะครับเป็นเหมือนรถว่าเทสให้ลูกค้าได้ลองขับดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ระบบขับเคลื่อนเป็นนี่นะครับเพลาครับ เห็นไหมครับแกนเพลานี่ครับ รับหนักด้วยแหนบนะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับเงินสดนะครับเราไม่มีผ่อนนะครับคันนี้นะครับ ราคาเงินสด สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับ แต่ตัวรถเป็นมือหนึ่ง สินค้าเป็นสินค้ามือสองซื้อไปแล้วนะครับ เราไม่รับประกันสินค้าหลังการขายทุกชนิดนะครับเพราะว่าเราลดราคาให้ท่านแล้วนะครับ แต่บอกก่อนคันนี้เป็นมือหนึ่งนะครับดูครับ ไฟครับ ล้อนะครับยางยังใหม่เลยนะครับ เดี๋ยว ผมจะพา ให้ลูกค้าไปดูเดี๋ยวเราไปลองขับบนสนามกันครับ